สวัสดีพี่น้องปองปายทุกผู้ทุกคนมื้อนี้ก็อยู่ในช่องยายพันธุ์คือเก่าล่ะจ้ะเนาะมื้อนี้ก็มีข่าวสารมาอัปเดตพี่น้อง บอสโจ สาวน้อยเพชรบ้านแพงกับอีหล่าเพิ่นบ่สบาย แต่เพิ่นไปเฮ็ดงานคนละทางเนาะพ่อเฮ็ดอันอยู่อันทางหนึ่งลูกเฮ็ดอยู่ทางหนึ่งก็เป็นห่วงพ่อโทรมาถามพ่อเพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะ อันบอสว่าบอสบอสโจว่า พ่อโจถึงกับพูดไม่ออกเมื่อน้องอุ๋งอิ๋งโทรมาพูดแบบนี้ปะนะ เพิ่นโทรมาว่าพ่อคันบ่หายไปหาหมอเด้อว่าซั่นเพิ่นบอกพ่อเพิ่นเนาะเป็นห่วงเป็นใยกันนะพ่อลูกเนาะจ้ะเข้าไปฟังเบิ่งอันแม่แม่ เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์เนาะจ้ะเนาะขอให้สุขภาพแข็งแรงเด้อครับ ทั้งพ่อทั้งลูกว่าซั่น เอฟ ซี ผู้นี้อีหล่าโทรหาโทรมาหา ให้กำลังใจ ให้กำลังใจอีพ่อโจน่าฮัก พ่อลูกความห่วงใยในครอบครัว คือยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วจ้า ให้กำลังใจกันและกันดีที่สุดจ้าว่าซั่นผู้นี้ว่าเนาะมันส่งรูปหัวใจพี่น้อง พ่อโจสู้ๆก็สู้สู้สองนิ้วขึ้นมาให้ส่งรูปหัวใจเลิฟน่ารักมากส่งรูปหัวใจแม่ เอฟ ซี สู้สู้จ้าหายไวๆจ้าส่งสู้สองนิ้วเนาะให้กำลังใจ รักและเป็นห่วงพ่อมาก ที่สำคัญคิดถึงพ่อคำว่าพ่อและลูกมันยิ่งใหญ่ที่สุดที่หนึ่งเพิ่นว่า สู้ๆนะบอสครับ เป็นกำลังใจให้ครับบอส เอฟ ซี พลังของอีหล่าน้อยครับพลังของอีหล่าอัน เอฟ ซี ของอีหล่าน้อยพะนะหายไวๆบอสพักผ่อนหลายๆครับหายไวๆครับกำลังใจครับหายไวๆบอสเพิ่นว่าขอให้หายไวๆครับบอสพ่อลูกคู่บุญแล้วส่งหัวใจหายไวๆครับบอสสู้ๆเด้อจ้าสู้ๆเด้อครับหายไวๆและหายไวๆค่ะบอสโจสู้ๆนะยกสองนิ้วให้ สู้ๆจ้า บอสให้กำลังใจตลอด ส่งหัวใจ หายไวๆนะคะ กำลังใจ นะนะครับนะครับบอส ขอให้บอสหายไวๆนะครับ เป็นกำลังใจให้ครับ ขอโทษที ขอโทษเด้อบอส เมื่อคืน นั้นอารมณ์มันพาไป หายไวๆครับบอส หายไวๆจ้า มีแต่คนให้กำลังใจ นี่ก็หายไวๆ ชูสองนิ้วให้กำลังใจเนาะจ้ะ หายไวๆนะครับ ส่งรูปหัวใจใหญ่ๆมาให้ ยกมือสองนิ้ว ชูสองนิ้วให้ สู้ๆ แล้วก็มีแต่คนส่งรูปหัวใจ แบกรูปหัวใจมาให้ โอ้ย เป็นกำลังใจให้เนาะ ทุกคน เป็นกำลังใจให้ หายไวๆนะคะ สู้ๆค่ะ พักผ่อนเยอะๆ เพิ่นว่า พี่น้อง เพิ่นก็ฮักก็แพงกันเนาะพี่น้องเนาะ อันเฮ็ดงานนั่น มันเพิ่นมีหลายวง ลูกเพิ่นก็หลายทางเนาะ ไปคนละทางพี่น้อง เพิ่นอัน <coughs> ลูกโทรมาหา เอารูป เอารูปให้หมู่อัน เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งว่าลูกสาวเพิ่นโทรมาหา เป็นห่วงเป็นใยพี่น้อง โอ้ย จะเบิ่ง เบิ่งเพิ่นมีความสุขหลาย เพิ่นเอารูปอันพู้นน่ะ ชูสองนิ้วใส่ลูก ลูกสาวเพิ่นก็ยิ้ม เพิ่นก็ยิ้ม แล้วก็เอารูปให้ เอฟ ซี เบิ่งพี่น้อง ภูมิใจเนาะ เพิ่นมีลูกสาวดี ลูกสาวเป็นตาฮัก เพิ่นก็ภูมิใจ อวดลูกสาวพี่น้อง หมู่เจ้าว่าบ่ ลูกสาวเพิ่นก็น่าฮัก น่าฮักน่าแพงหลาย อุ๋งอิ๋งเอาอยู่เด้ วงทางหนึ่ง พ่ออยู่ทางหนึ่ง ลูกอยู่ทางหนึ่งเนาะ บอสน้อย เพิ่นก็เป็นบอสอีกผู้หนึ่ง พี่น้อง เพิ่นก็เก่ง อุ๋งอิ๋งนี่เอาอยู่แล้ว อยู่ฝั่งทางนั้น พ่อก็อยู่ทางนี้ก็ให้พักผ่อนเยอะๆนะคะ เพิ่น เอฟ ซี เพิ่นว่าพ่อโจพักผ่อนเนี่ย พักผ่อนเยอะๆ จะได้หายไวๆ เพิ่น เพิ่นบอกเนาะ มีแต่เพิ่นอั่นส่งกำลังใจให้บอส หายไวๆนะครับบอส เป็นกำลังใจจ้า ที่หนึ่งเลย ยกโป้ให้เยี่ยมจ้า บอสน้อยเอาอยู่แล้วว่าทางนั้นบอสน้อยเอาอยู่แล้วเนาะน้องอีหล่าเอาเอาเอาอยู่แล้วเนาะบ่ต้องห่วง เก่ง เฉลียวฉลาด ทุกอย่าง น่ารัก เอฟ ซี เพิ่นก็มีน่ารักเนาะเพิ่นเว้าเพิ่นอ่อนน้อมเนาะอีหล่าเนาะแต่เบิ่งพ่อเพิ่นเอาอั่นรูปให้อั่น เอฟ ซี เบิ่งนี่ดอก โอ๊ย ภูมิใจนำลูกหลายเนาะ พี่น้อง มีลูกเป็นตารัก เก่งพร้อม พ่อเลยภูมิใจ ภูมิใจ ภูมิใจหลายพี่น้อง มื้อนี้ก็อั่นฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้า เพิ่นเอารูปอั่นเอาอั่นเอา เอารูปให้ เอฟ ซี เบิ่งแหมพู้นน่ะ เพิ่นภูมิใจกับลูกสาวเพิ่นแหมพี่น้องเบิ่งดูพู้นน่ะ พู้นน่ะ ภูมิใจคักเนาะ ลูกสาวโทรหาเดะ มื้อนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้า แล้วมื้อหน้าก็ค่อยมาอัปเดตใหม่เนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายเด้อจ้า เจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ